สวัสดีครับผมกั๊มครับจากกินเที่ยวคุยกับกั๊มครับวันนี้ครับผมจะพาคุณมากินยำเขาบอกว่าร้านยำร้านนี้แม่ค้าแซ่บมาก แล้วที่สำคัญเขาบอกว่ายำอร่อย ร้านนี้เขาบอกว่ามันเริ่มต้นจากการที่เป็นแม่ค้าเขาไลฟ์สดขายยำก่อนขายไปขายมากลายเป็นไวรัลในโซเชียลแล้วตอนนี้บอกเลยว่าสำหรับชาวปทุมธานีร้านนี้ถือว่าดังมากตอนนี้ครับผมอยู่ที่หมู่บ้านดิสคอฟเวอรี่บาลีไฮลำลูกกาคลอง4ครับและตอนนี้ผมอยู่ข้างในหมู่บ้านแล้วตรงนี้คือซอย 5 เดี๋ยวผมจะปักจุดปักหมุดไว้ให้แล้วตอนนี้ผม อยู่ที่ร้านตรงนี้แล้วเข้าไปดูในบ้านดีกว่าไป
สวัสดีค่ะ พี่เปิ้ลจากร้านมาดามตำแหลกค่ะ ทำอะไรมาก่อนขายเสื้อผ้าตามตลาดนัดค่ะ ตอนแรกมันขายดีมากเสื้อผ้าขายอยู่ที่ตลาดแล้วมันสถานการณ์โควิดในรอบแรก จนรอบ2รอบ3ที่มันติดมาจนทำให้เรา ไปไม่ไหวไปต่อไม่ไหว ไม่มีหน้าร้านจ้ะจะมีแค่อยู่ขายอยู่ในบ้านตำอยู่ในบ้านให้หลานเป็นคนส่งตามเส้นคลองสี่ที่เราขายกันแค่นี้เองแล้วก็ตั้งกล้องไลฟ์สดขายไปวันๆคนก็มีสั่งกันมาเรื่อยๆมันเกิดอะไรขึ้น มันไม่รู้จะทำอะไรแล้วในตอนแรกและ เรื่องหนี้สินเรื่องหนี้บ้านเรื่องรถก็เลยนอนเครียดกันเลยอ่ะกับแฟนว่า มันจะไหวไหมทุกอย่างก็กำลังจะโดนยึดหมด โควิดงานก็ลดลงรายได้ก็ลดลงเราต้องหาอะไรทำเพิ่มแล้วล่ะไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็เลย ลองส้มตำดีกว่าก็ไปตลาดกัน2คนน่ะกับแฟน คิดเมนูไว้10 เมนู มีหมูแดดเดียวทอดด้วยหมูแดดเดียวทอดในวันนั้นที่เอามาลง ในวันแรกอ่ะเราก็ไม่ได้ทอดเองเลยเรายอมรับเราแค่เอามาลองดูว่าเราจะขายได้ไหมเราก็แค่เอามาเราไปซื้อมา50 บาทแล้วมาจัดจาน เอามาโพสต์เล่นๆก่อนเพราะเราไม่กล้าที่จะลงทุนอะไรเยอะเลยในวันนั้น ซื้อแค่10 เมนูอ่ะกะเอามาถ่ายรูปลงแค่10 เมนูแค่นั้นไม่กะเอามาขายอะไรเลย แต่พอขายลงวันแรกคนแรกที่เห็นก็จะเป็นแม่ ที่สนิทกันอยู่บ้านหลังหนึ่งในซอยเนี้ยแหละ เขามาขอซื้อตำประกอบ ขายได้60 บาทยิ้มเลยแล้วแกก็อวยพรให้ขายดีๆนะขายดีๆนะพอทำเสร็จ โพสต์ไลฟ์ แล้วมีออเดอร์สั่งเข้ามานั่นแหละเป็น จุดประกายทำให้เรามีร้านมาดามตำแหลกขึ้นมา
คนเขามาสั่งนะครับเขาอยากดูอะไรจากร้านมาดามตำแหลก
อันดับแรกเลย อยากดูในตัวมาดาม ดูในตัวที่ว่า จากบุคลิกที่แบบ เล่นฟิตเนสเล่นกล้ามเล่นนู่นเล่นนี่เล่นนั่นแต่มันแต่งตัวเป็นแบบอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงเป็นอะไรเขาอยากเห็นว่าเอ้ยมาดามตำจริงไหมมาดามทำจริงไหมและอีกอย่างคือหน้าตาอาหารของเราจะไม่เหมือนกับที่อื่นเราทำแบบประยุกต์ขึ้นมาแบบใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นมีตำมาดามเป็นชุดๆเป็นอะไรทำให้ลูกค้าอยากสนใจในจุดนี้
แล้วพอเริ่มดังมีลูกค้ามาซื้อที่ร้านบ้างไหมฮะ
ทุกวัน ตั้งแต่ทำหน้าร้านมามีลูกค้ามาทุกวันแล้วก็มาขอถ่ายรูปตำเสร็จก็มาขอถ่ายรูปกับมาดามหน่อยนะคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ชอบดีใจใช่ดีใจ
มีลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำไหมฮะ
ตลอด <laughs> ยัง
ระหว่างตำกับมาดามอะไรแซ่บกว่ากัน
น่าจะมาดามแล้วก็ตำแต่ตำนี่เด็ดทีเด็ดของที่นี่คือตำมาดามที่เป็นชุดละ190 บาทเพราะว่าจะรวมจัดแน่นจัดเต็มในชุดนั้นเลย ดีใจมากค่ะ อยากฝากถึงลูกค้าทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆคนทั้งขาประจำขาจรขาอะไรทุกคนเลยที่มา ที่ร้านที่นี่แล้วก็สั่งออเดอร์กันมาตลอดหลายๆที่ที่ติดต่อเข้ามาก็อยากขอบคุณเขามากๆเลยค่ะเราส่งฟรีในคลองสี่นะเราไม่คิดค่าบริการอะไรเลย นั่นแหละแล้วคนเขาก็มาสั่งวันนั้น ถ้าจำไม่ผิดจาก60 บาทในวันแรก และพอช่วงสายๆน่าจะได้มาประมาณวันแรกได้400 กว่าบาท ปลื้มแล้วยิ้มแล้วเพราะว่าไม่คิดจะขายเลยในวันนั้น
ขายมากี่เดือนแล้วพี่
เข้าเดือนที่2เอง
เดือนที่สองเริ่มขายกี่โมงฮะ
9 โมง
แล้วปิดครัวกี่โมง
ถึง 3 ทุ่มตอนนี้ถ้าอยากกินร้านมาดามตำแหลกหรืออยากมาหามาดามตำแหลกมาที่หน้าร้านหรืออยากจะสั่ง โทรได้เลย 0867969422 หรือเป็น Line ID ppp_2929 ส่วนถ้าเป็นในแอปจะมี Robinhood Food Panda มี Line Man ที่สามารถสั่งกันได้เลย ทุกวันกลับจากตลาดเสร็จมาแล้วแต่งตัวก่อนเลยอันดับแรก <laughs> ประมาณนี้ค่ะ
ตาน่ากินมากจานเนี้ยจานแรกเลยอันเนี้ยตำมาดามโอ้โห คุณดูในจานดีกว่า คุณดูนี่มาเอากล้องมานี่นี่โอ้โห มีส้มตำอย่างนี้เลยครับมีไข่เค็มไข่เยี่ยวม้ามีแซลมอนมีปลากรอบ หมูยอหอยกุ้งและปูอัดรสชาติวันนี้ผมบอกว่าขอเป็นแบบเผ็ดกลางเพราะว่าดูจาก มาดามแล้วผมว่าวันนี้มาดามน่าจะจี๊ดจ๊าดมากอ่ะ ผมจะบอกว่า จานนี้คุณ กลิ่นปลาร้าหอมมาก แล้วแซลมอนนะคุณเห็นไหมมันดูสดมากอ่ะ และอีกจานหนึ่งที่มาเสิร์ฟแล้วนี่อันนี้คือเป็นเมนูหมูแดดเดียวทอดครับผมขอตักคำโตๆเหมือนเดิม เมื่อกี้ แม่ค้าเปิ้ลน่ะเล่าให้ฟังว่าตอนแรกใช่ไหมที่ทำเมนูนี้คือแค่ไปซื้อมาแต่ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้คือสูตรของทางร้านเขาบอกว่าทุกอย่างต้องคุมคุณภาพคุมรสชาติและความแซ่บความอร่อย หมูแดดเดียวนุ่มกรอบนอกนุ่มในเมนูนี้สั่งมาทานคู่กับยำจะบอกว่าดี จานนี้ครับเป็นตำแซลมอนผมบอกแล้วว่าที่ร้านเนี่ยแซลมอนเขาใช้แซลมอนที่ดีแล้วของเขาสดแล้วน้ำปลาร้ามันดีมากอันนี้สั่งมาต่างหาก อยากลองมากว่าเป็นยังไงบ้าง จานนี้มันนัวอันนี้นัวมากดีมากอยากให้ลองตอนนี้เริ่มกินไปซื้อไปโหแซ่บอะที่ร้านเขาอะ มีน้ำนี่อันนี้น้ำเก๊กฮวยแล้วก็มีน้ำลำไยขอโทษนะจ๊ะดูแบรนด์ซะก่อนจ๊ะมาดามตำแหลกนะจ๊ะนี่เขามีเครื่องดื่มของเขาเองด้วยไม่ธรรมดานะจ๊ะ เอาเป็นว่าวันนี้เมนูที่เราลองชิมแล้วอะเดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวกั๊มขอจัดการกินทุกอย่างให้หมดก่อนนะจ๊ะขอเวลาเคี้ยวอย่างแป๊บหนึ่ง เฮ้ยอยากจะบอกว่าคิดว่าแม่ค้าแซ่บอย่างเดียวไม่ใช่ร้านเนี้ยจะบอกว่าทั้งยำทั้งตำอร่อยจริงๆเดี๋ยวปักจุดปักหมุดใส่ทุกอย่างให้อีกทีนึงถ้าใครอยากกินยำแนะนำเลยนะปทุมธานีแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าเกิดตอนนี้ส่งในระยะ10 กิโลเมตร ส่งฟรีนะจ๊ะเอาเป็นว่ายังไงใครชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกินเที่ยวคุยกับกั๊มแล้วเจอกัน Vlog หน้าบ๊ายบาย